หนึ่งสองสามนี่ มาแล้วสวัสดีค่ะกันสิคะสวัสดีค่ะ
เลยครับ
เอาคุณมิงค่ะเอาคุณมิงสวัสดีค่ะมีแคนสวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้มือนี้นะคะ งานบุญสังฆทานวัดบ้านทาเจริญกันค่ะนะคะวันที่สิบเจ็ดเสาร์ที่สิบเจ็ดเนาะ เสาร์ที่สิบเจ็ดอ่า เสาร์ที่สิบเจ็ดอ่ามือนี้หลานๆนะคะ หลานๆก็ขอขึ้นรถย่าแดงกันค่ะ มีมีแคนนะคะมีแคนนี่ก็คือลูกของหนุ่มมีซอเพลงฮักนะคะลูกชายสุดหล่อของพ่อหนุ่มมีซอ กับแม่เนตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับนะครับตอนนี้มีแคนอยู่ชั้นอะไรครับ บอกสิ
ปหนึ่งทับสอง
ปอ เอาเอาลูกอมออกก่อนแล้วค่อยพูดครับโอเค
ปหนึ่งทับสอง
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
เติมมาละคำคนเฉลิมมาละคำ
พูดชัดๆครับ พลเฉลิมมาลาคำนะครับชื่อเล่นชื่อน้องมีแคนอ้าวคนต่อไป สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะ
คุณหมิงค่ะ
ชื่อจริงค่ะเด็กหญิงอะไรคะ
ปานิถาคำค่ะ
เอาดังๆค่ะ
ปานิถายามาคำค่ะ
อ๋อหนูอยู่ชั้นอะไรคะ
ชั้นสิบเอ็ดค่ะ
โอ้หนูอยู่ชั้นสิบเอ็ด โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะอ๋อหนูอ่าตอนนี้หนูอายุกี่ขวบคะ
สิบขวบ
อ๋อสิบขวบอีก สามขวบค่ะอ่า คุณหมิงนี่เป็นลูกของผู้ใหญ่บ้านโอ้ภูมินมาลาคำนะคะกับแม่เมลี่มาลาคำนะคะนี่นะคะสองคนนะคะวันนี้น้องชิโนยังอยู่กับคุณยายน้องชิโน ไม่มีใครดูเพราะว่าน้องชิโนยังเด็กใช่ไหม ใช่คะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าหนูโตแล้วนะกับพี่มีแคนใช่ไหม ใช่ค่ะอ่า อันนี้พี่มีแคนนะคะ ลูกลุงหนุ่มนะคะ นะคะ โอ้โหมือนี้นะคะยาแดงเลี้ยงหลานเบิงหลานสองคนค่ะมือนี้สังฆทานนะคะอ้าวเราจะไปวัดกันเนาะโอเคไหม อืมอ่ะ
ได้แล้ว
อืมนี่เห็นไหม
เหลือเท่านี้แล้ว
เก่งมากเลย นี่เห็นไหมพี่มีแคนเขาดูดอมยิ้ม รสอะไร บอกซิรสอะไรครับ รสส้มไหม รสส้มโอเค
ครับ แล้วส้มกับ
มิงอ่ะ กับอะไร
อะไรนะที่สีชมพู
สีชมพูพิงค์ อะไรอะคะคุณหมิง คุณหมิงรู้ไหมเพราะว่าคุณหมิงไม่ได้กินเนาะหมิงเลยไม่รู้เนาะ โอเคคุณหมิงร้องเพลง มาไก่แม่มาขอเบิ้งอ่ะลองพูดดูสิลองร้องให้ฟังดูสิ อ่ะหนึ่งสองสาม อะไรเนาะตึงตึงตึงเพลงอาวิวอะค่ะ หรือจะเอาสมแขว เอา A B ไหม A B C D ไหมอ้าวพี่มีแคนร้องเพลงอะไรได้มั่งครับ
วัดมี
หืม
มันมี
เอาลองดูสิอ่ะ
แต่ว่าต้องเต้นด้วย
เหรอไม่เต้นไม่ได้เหรอ ไม่เต้นเอาลองไม่เต้นดูสิลองร้องให้ย่าแดงฟังหน่อยสิกับน้องคุณหมิงดิว่าเสียงเหมือนพ่อหนุ่มไหม อ่าเหมือนพ่อหนุ่มมีซอไหมอ่ะเสียงดีเหมือนพ่อหนุ่มไหมอ่ะลองให้ย่าฟังหน่อยสิครับ
มันมีมัดมีมัดมีขูดมะพร้าวอยู่
ดังๆดังๆครับ
ตัวมันมีไม่รู้ตัวคนชั่วแล้วเอาไปเอาไม้แย่รูถูถูแสะแสะมันคันมือกันไกล หน้า ที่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 
อะไรต่ออะไรต่อ
ต่อ ต่อไปก็ทำแบบนี้
แบบไหน
มันมี
มัดหมี่เพลงมัดหมี่ อ
สามื
มอันนี้นะครับเพลง
ตัว มันมีไม่รู้ตัวก็เอาไปเอาไม้แย่รูถูถูแสะแสะคันดูไปเอาออกก็ไม่ได้ ออกที่เอาออก ที่ ออกไป
อะไรต่อ
ครั้งสุดท้ายมันมีมันมีมันมีคุณ เด็กข้าวอยู่ตัวมันมีมันช่วยก็เอาไปเอาไม้แย่รู
อ๋อวนไปวนมาใช่ไหมครับ อ๋อจบยังครับ มัดหมี่ เอา
จบแล้ว
อ๋อจบแล้วครับอ่าขอบคุณครับที่ฟังผมครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับนี่นะครับมีแคนร้องเพลงจบไปแล้วนะครับมัดหมี่อ้าวน้องคุณหมิงล่ะคะเอาเพลงอะไรคะ คุณหมิงชู้ชู้ <laughs> เออคุณหมิงอายนะคะเพราะว่า นานๆพอกันกับผีมีแค้นนะคะโอ้โอ้โอ้คุณหมิงเอาได้ไหมอ่ะขยับไปอ่ะเอาให้ได้นะคะ โอ้มือนี้ยาแดงเลี้ยงหลานยังบ่ได้หอดวัดเลยค่ะมัน อยู่ใกล้ๆค่ะอยู่ใกล้ๆค่ะวัดอยู่ใกล้ๆค่ะมือนี้ยาแดงกะมีโรงทานคือเก่านะคะ มานะคะยังท่านนะคะบุญสังฆทานวัดบ้านท่าเจริญนะคะตำบลท่าลาดอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ไปแล้วเดี๋ยวจะบ่มีหมองจอดการป้าย เด็กๆอ่ะคุณหมิงถือกล้องสิถือได้ไหมคะ อ่าถือหาตัวเองนะคะ อย่าให้อย่าอย่าทำแรงนะคะเบาๆโอเคเอา หันไปหาพี่มีแคนด้วยค่ะ โอเคเอามีแคนคุยซิคุยกับ เอฟ ซี ย่าหน่อยสิ สวัสดีครับทำอะไรกันครับถามดูดิ
ครับ
เอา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 ลูกอมออกก่อนจะได้พูดเสียงชัดๆครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออทำอะไรกัน
ครับ
อ่า ทำอะไรกันครับอ่านนี่อ่านคอมเมนต์เป็นไหม
มา
ผมหลานปู่หำครับ
ผมร้านปูหามกา
ชื่อมีแคน
ชื่อมีแคน
ชื่อจริงว่า
ชื่อจริงว่าคนเฉลิมมาคำ
ครับ อายุกี่ปีครับ
อายุอายุเจ็ดขวบ
เจ็ดขวบแล้ว พ่อชื่ออะไร
หนุ่มเมซอ
แม่ชื่ออะไร แม่ชื่ออะไร
คำว่าผาไป
โอ้คำล่าคำล่าอะไรนะ
อายุสามสิบห้าขวบ
อ๋อเออพ่อ
แม่ผม
อายุเท่าไหร่
สี่สามสิบสี่ขวบ
โอ้เยี่ยมมาก แล้วอะไรต่อ ผมเรียนที่โรงเรียนอะไร อ่ะบอก
โรงเรียนหัวเฉียว
อ่าอยู่ชั้นอะไรตอนนี้
อุบลที่สองอุบลที่สอง
คนที่คนที่สองชั้นอะไรอ่ะตอนนี้
ปหนึ่งทับสอง
หนึ่งทับสองร้องเพลงฮักของพ่อหนุ่มให้ฟังหน่อยสิว่าไม่ได้
เอาแบบสั้นๆนะ
โอเค เอาแบบสั้นๆ แต่เพราะ
เดี๋ยวมาขอคนเคยแม่คนแก่เรื่องนี้แน่จากว่าคนมันไปพังน่าละคนไข้ได้บอกอ่านเจ้าเคียงกันอ่านเจ้าบ่มีไว้เออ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 อันนะคนงาม
ชัด ชัด เพลง
เออเออเออ
เพลงฮักเหรอ อ่า เด็กๆ เราเดินกันนะครับ เพราะข้างในจะไม่มีที่จอดนะครับ ย่าจะจอดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็พากันเดินค่ะ เดี๋ยวเอารองเท้ามาให้ย่าสิย่าจะใส่ไป
ใส่บ๊ายบาย
เอ่อ มีแคนร้องให้ย่าฟังใหม่น้อย ย่ายังฟังไม่รู้เรื่องเลย เอาเพลงฮักนะ เอาร้องให้ย่าฟังสิครับ เอาใหม่ครับ
จำไม่ได้แล้ว
พอแต่ได้ย่างกายสูดอายกินเจ้านะนะ ใช่ไหมคะ เพลงฮักน่ะ จะหลงมัวเมาทำแต่นิ่งกะน้ำนอง อะไรต่อ อยากจะจับตาจ้องยานแต่น้องนะเกิดง่าย เจ้าผู้แก่ไปลายอะไรต่อ อะไรต่อมีแคน
พ่อครับรู้ครับ
เอ้าไหนครับ ไหนครับ โอ้ หันไปหาตัวเอง อ๋อ กล้องหน้าใช่ไหม กล้องหน้าใช่ไหม กล้องหน้ามีแคนวันนี้เป็นตากล้องเนาะ
D E F G H I J
อ่ะถ่ายคุณหมิงหน่อยคุณหมิ ง
L N O P
อ่า
Q R S T U V
W
W X
A Y N
Y.
คุณหมิงก็ร้องอ๋อ
L I N I A B C
โอ้
N I want you to with me.
โอ้นะคะเดี๋ยวย่าเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะครับแป๊บนึง
แค่นี้แหละครับ
อ่ะย่าขออันนั้นหน่อยตะกร้า